นี่ก็เป็นคู่สุดท้ายของวันครับเป็นการพบกันระหว่าง Bangkok Storm และสยามฮูเปอร์ครับ ในรุ่น U13 และ U14 ครับเกมที่ 7 ครับ ประจำวัน เสาร์ที่ 10 พฤษภาคมครับ 2568 ครับ
ต้องบอกว่าสนุกแน่ครับคู่นี้ว่า 1 ทีมไร้พ่ายนะครับสยามฮูเปอร์ยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแข่ง 6 ชนะ 6 ครับเกมนี้คือเกมที่ 7 ครับต้องมาดูว่า Bangkok Storm จะทำได้หรือเปล่าครับ น้องอิเชอร์ครับน้องจอม คาโลแล้วก็น้องลัดฟ้าครับ เดี๋ยวว่าเป็นผู้เล่นชุดที่สมบูรณ์แบบเลยนะครับชุดนี้ เซนเตอร์ใหญ่ 2 ตัวเลยนะครับส่วนทางด้านสตอร์มมีซาเวียมีฮาร์เปอร์ คาโลไปแล้วครับติดเครื่องขึ้นไปนั่งมอไซค์ไปคนเดียวโดดโดดและเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไวจัดนะครับคาโล ผู้หญิงของทีมสตอมนี่ ถือว่าตัวสูงนะครับน้องเพตา น้องลัดฟ้าเนี่ยตัวเล็กหน่อยแต่ว่าเร็วนะครับ ยิงมาไม่ลงเก็บได้ใต้แป้นลงไปครับ2คะแนนโดยน้องจอม
ยิง3คะแนนยังไม่ลงครับ ดาว rebound ไว้ได้ แต่แย่งไม่ได้ซาเวีย ได้ฟาวล์ด้วยหมายเลข33ครับ เอเชอร์ครับ ลูกแรกลงไปครับซาเวีย
ลูกที่2ครับ
ให้มาซาเวียนี้จะซิลไปได้ครับแล้วให้เร็วมาหน้าคาโลขึ้นวางขวาลงไปครับ โค้ชเป่าอยู่นิ่งไม่ได้แล้วต้องขอเวลานอกเลยครับ ฮาร์เปอร์ให้มาที่ลูคัสลูคัสขึ้นมาฮาร์เปอร์ลัดฟ้า steal ได้ไหมยังไม่ได้ฮาร์เปอร์ยังขุกขิกลุกลิกลุกดิกกันอยู่ครับแล้วยังไง ให้มาที่คาโล ลูกนี้ให้มา no look pass แล้ววางลูกนี้ลงไป
อีเชอร์
เป็นบอลของเต็ม rebound มาได้แล้วขึ้นลูกนี้วางชิงไปลงไป อีก2คะแนนของฮูเปอร์ครับ
เซนเตอร์ตัวใหญ่ทำคะแนนดีครับ
ให้มาลูกนี้ซาเวียสะบัดยิงเพทราลงไปแล้ว2คะแนน
ฮาร์เปอร์ให้มาไหนโยกหลบมาสวยขึ้นขวาลูกนี้ไม่ลงครับเก็บ rebound อีกทีนึงเข้ามือจอมด้านหน้ามีคาโลรออยู่ไปแล้วครับคาโลลูกนี้ค้างตัวปล่อยขวาฟาวลงครับโอ้โห ต่อกลับขึ้นมาด้านบนซาเวียอยู่ทางซ้ายซาเวียให้มาตรงกลางที่ลูคัส fade away ยิงลูกนี้ลงไป2คะแนน
ข้างหน้ามีเพื่อนรออยู่แต่ฮาร์เปอร์ไม่เห็น หยอดมาลูกนี้ ขึ้นมาวางลงไป โป๊ครับ
เข้ามือทางชุนนะครับเปิดไปด้านบนพลาดโอ้โหตัดมาได้สวยครับโตกลับกันเร็วมากขึ้นมาด้านใน 1-2 ขึ้นขวาได้ฟาวลงครับโอ้โหดูครับ อินซี พังงาดเลยครับลงมาแป๊บเดียว เรียกเสียงเชียร์จากกองเชียร์ได้ลั่นเลยครับแม่แม่นี่ยิ้มกันใหญ่เลยครับ
ช่องว่างเหลือแค่2คะแนนครับ10-12ครับอินซีเก็บลูกแถมลงไปได้ มาที่ชิลอีกโดนซิลได้ครับ
ลุยเข้ามาด้านในมาตี้ขึ้น โอ้โห เสมอครับ เข้าทาง Bangkok Storm อีกทีหนึ่งลากบอลขึ้นไปเองมาตี้ลากขึ้นมาตรงกลางลุยมาแล้วออกไปขวาลูกนี้เทนโดกด3คะแนนลงไป เทนโด
พลิกขึ้นนำครั้งแรกของเกมครับ มาที่วิลเลียมให้มาข้างหน้าลูกนี้ หยุดหนึ่งจังหวะขึ้นวางลงไปได้ถึงหลักจะไม่ค่อยดีแล้วแต่ยังวางลงไปได้ครับ
มาดูที่ฮูเปอร์นะครับเทนโดลากออกมาขวา jump shot เองลูกนี้ลงไปได้อีก2คะแนน เริ่มชัวร์ขึ้นนะครับตรงนี้ทาง Bangkok Storm ลุยมาด้านบนแล้วตินขึ้นวางขวาโอ้เล่นเกมเร็วนะครับตอนนี้การสวนกลับของทาง Siam Hoopers ครับ ไถมาแล้วจะขึ้นลูกนี้ไม่ได้ฟาวเก็บ rebound อีกทีหลอกหนึ่งจังหวะแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวแล้วครับ ฟาวโดยชุนหมายเลข6ของทาง Siam Hoopers
ลูกที่2ลงไปให้จูเนียร์ครับ ช่องว่าง2คะแนนครับ ชิวอีกได้2คะแนนครับ
สวยมากครับลูกนี้การสะบัดบอลเข้าไปให้กับชิวอีกของทางตินนะครับ
ชิวอีกลากขึ้นมา หนีตัวประกบเฟรมหลุดมาได้แล้วให้มาลูกนี้ขางตัวยิงลงไปครับ มา
โอ้โหจับบอลไม่ติดก็ออมรีแล้วโต้กลับขึ้นมาพาสมาให้ชิวอีกอีกแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับชิวอีก ออมรีหลอกครับมาขวาแล้วยิงเองลูกนี้ไม่ลงตามไปเก็บ rebound ได้ทันนะครับอินซีหมุนมาอีกทีทะลุเข้ามาด้านในขึ้นลูกนี้ฟาวไม่ลงครับโอ้โห ฟาวใครครับดูผู้ตัดสินยกเลยนะครับ
หมายเลข6ครับ ลูกแรกลงไปครับ อินซีครับมาลุ้นลูกที่2ครับ ไม่ลงครับ rebound ได้โดยสยามฮุปเปอร์และ
สะบัดออกมาฮาร์เปอร์โยกหลอดมาด้านในให้โอ้ซาเวียมาลูคัสขึ้นลูกนี้2คะแนนลงไป 21-22 ครับ น้องจอมครับโดนปัดบอลหลุดมือมาเข้ามือซาเวีย ซาเวียลากขึ้นมา 1-2 วางลูกนี้ลงไป
ซาเวียพาบอลขึ้นมาเองครับมองข้างหน้าให้มาที่ฮาร์เปอร์3คะแน
ว้า
น
ว 3 point 7 นาที 28 วินาทีครับคาโลยิงไกลลูกนี้โอ้โห คาโลครับบอลได้ยืนยิงนิ่งๆนี่ไม่พลาดนะครับ 25-26 ครับบอลอยู่ที่ซาเวีย ซาเวียดึงจังหวะข้ามมาขวาให้กับไนท์โยกหลบเข้ามาตรงกลางยังเล่นไม่ได้ให้มาที่ฮาร์เปอร์
3คะแนน3มา3กลับไม่โกงครับคุณทำได้ผมก็ยิงได้เหมือนกัน ชี้ไปแล้วบอกออกไปให้หมดครับ แล้วเรียกมาทำสกรีน ข้ามมาเอง spin move แล้วปล่อยลูกนี้ลงไป
โอ้โห
ไล่เพื่อนบอกไปให้หมดเดี๋ยวผมเล่นเองครับ
โอ้เนี่ยเล่นเนี่ยไม่ต้องดูส่วนสูงครับเจอตัวสูงแค่ไหนก็เล่นได้ครับ ต้องดูกันยาวๆจริงๆครับเกมนี้ ไนท์2คะแนนไม่ลงเก็บ rebound อีกทีนึงครับลูคัสให้ออกมาโป jump shot ลูกนี้ไปบอลไต่ห่วงลงไป 31-27 ครับช่องว่าง4คะแนน
คาโลข้ามมาลูกนี้แล้วลงไปอีกแล้วครับอะไรครับเนี่ย
โอ้ นี่ edit พลังมาหรือเปล่าครับตัวนี้
หรือว่ามีอะไรคุมลูกบาสอยู่ป่ะครับยังไงก็ลงปล่อยยังไงก็โดนห่วงครับ
โอ้เหมือน edit พลังมาพลังนี้เต็ม 99 แต่ว่าส่วนสูงใส่มาน้อยอะ
ลืมใส่ครับ
ถ้ายิงลงทั้ง 2ลูกเอายิงลงก็เปลี่ยนนะครับยิงไม่ลงก็ต้องเปลี่ยนนะครับเกมมันเป็นเวลาที่5นาทีต้องเปลี่ยนทีมอยู่แล้วนะครับ
ไม่พลาดครับ
มาชมกันต่อนะครับ5นาทีของ quarter ที่2ครับครึ่งเวลาแรกอินซีวางขวาลงไป มองช่องตรงกลางสะบัดจากข้ามไปติดมือเชส ชิวอีกลากขึ้นมาเอง 1-2 วางซ้ายลูกนี้ไม่ลง เก็บ rebound เชสโอ้โห
อินซีคืนมาข้างนอก3คะแนนลงไปครับมาร์ตี้
สวยมากครับลูกนี้ set play กันดู 2-3 ครั้งนะครับ ได้คะแนนออกนำไป 3-6 3-2 แล้วลุยกลับมาโอ้โหลูกนี้สวยงามมากครับชิวิก ล้มไปจังหวะก่อนหน้านี้นี่แค่ รู้สึกเคล็ดขัดยอกนิดหน่อยครับลุกขึ้นกลับมาเล่นได้ต่อแล้วก็ยังฟอร์มร้อนแรงเหมือนเดิมอ้าวฟาวครับมือล่างของมาโกโตะครับน้องแม็กครับหมายเลข1
ผ่านไปครับลูกแรกครับ เทนโดครับ ลูกที่2ลงไปครับไม่พลาดครับ
37-34นะครับ3นาทีเอาตัดบอลไปได้อีกทีจูเนียร์หลอกและจะขึ้นลูกนี้ได้ฟาวครับโอ้โห นี่ แต่ว่าจูเนียร์นี่สเต็ปการหมุนด้านในนี่ดีนะครับ ยิงแม่นนะครับ ปีที่แล้วอยู่แบงคอกบิสกับโค้ชเก่งครับปีนี้มาอยู่ที่แบงคอกสตอร์ม
ช่องว่าง4คะแนนครับ ดูดลงไปครับช่องว่าง5คะแนนครับ39-34ครับแล้วฮูเปอร์ชิวิกลากขึ้นมา ชิวิกลากซ้ายขึ้นมาเจอระหว่างขวา ลงไปได้ครับ2คะแนนมี2มืออยู่ก็ไม่กลัวครับ
หลอกตินก้าวขาปล่อยขวาลูกนี้ลงไป โอ้โห
ไม่ลงครับลูกนี้ยัง rebound ไว้ได้อินซีให้มาข้างนอก3คะแนนเฟรมยิงลงไป
1 2บอลหายแต่ว่าเชดลองไม่ได้เชดหลอกยิง โอ้โห
ลงไปครับ
เชสครับโอ้โหทำได้สำเร็จครับ
rebound มาได้ครับเต็มให้ชิวิกลากขึ้นมาซ้ายซ้ายซ้ายแล้ววางขวาได้ฟาวล์โดยหมายเลข12ครับ
โทษของชิวอีกครับ
ลูกแรกลงไปครับ41-42ครับ
อีกหนึ่งลูกเพื่อตีเสมอครับ ชิวอีก เรียบร้อยครับตีเสมอได้สำเร็จครับโอ้โห50วิสุดท้ายครับ
เล่นกันใหม่ครับ ออมรี ให้มาข้างใน มาร์ตี้โดนลุมอยู่สะบัดให้เฟรมได้และยิง3คะแนนลูกนี้ไม่ลง แล้วได้ ไม่นับครับอาจารย์บอกคะแนนลูกนี้ไม่นับฟาวก่อน34ครับฟาวโดยจูเนียร์จังหวะ rebound ครับ แล้วฟาวทีมครบ5ครั้งครับจะเสียจุดโทษ2ครั้งครับ ลูกแรกลงไปครับเต็ม ลงไปเต็มเต็ม 42-43 ครับ ห่างแค่1คะแนนครับเล่นกันต่อครับไม่ลง เหลือ29วินาทีมาตี้หยุดยิงเองไปเลยครับไม่ต้องรอใครทั้งนั้นนะ
นิ่งจริงๆครับเทนโดลากขึ้นมาตรงกลางข้ามาคนเดียววางโดนบล็อกโอ้โห แต่ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวครับ เชดบอก what
ลูกแรกลงไปครับเป็นแต้มที่ 45-43 ครับช่องว่าง2คะแนนครับ เวลาเหลือเพียง6วินาทีเท่านั้นครับ
ลูกที่2ครับของทางอินซีไม่ลงเก็บ rebound ลงมาได้
หายมาเซตทันเวลาแล้วลง3คะแนน
รอสักครู่นะครับรอสักครู่หนึ่งก่อน
เพตาไม่ยิงลูกนี้คาโลตัดมาได้อีกแล้วคาโลติดเครื่องคาโลลากขึ้นมาคนเดียวแล้ววางไม่เหลือครับ
คาโล again เอ้าโดนจิ้มนิดนึงโดยอิเชอร์และด้านหน้ามีหลุดมา2-1คาโลเล่นไหมหยอดมาแล้วอีเชอร์ขึ้นลูกนี้ได้ครับโอ้โห
บาสไอคิวครับ
ตึกด้านนอกเลยนะครับฝนตกหนักมากครับตอนนี้ที่สนามนะครับ แต่ด้านบนนี่แอร์เย็นสบายครับ
แต่เกมนี้ร้อนแรงเหลือเกินครับ ซาเวีย คาโลครับลากมาให้มาลูกนี้หยอดหน้าห่วงลงไปก็เต็ม มาที่ไหนครับไหนโดนต้อนเข้ามุมแล้วแย่งบอลไม่ได้ให้มาที่คาโล ติดเครื่อง โอ้โนลูกพัดไปเข้าหัวซาเวีย คาโลหยอดลงไป
เชียร์ฮูเปอร์อยู่ในชุดสีเหลืองครับ Bangkok Storm อยู่ในชุดสีขาวม่วงนะครับ ใครเชียร์ฮูเปอร์โอ้โห น้องเพตราครับ
คาโลทะลุช่องมีแค่นั้นทะลุมาวางไม่ได้ยังไงครับเนี่ย
คาโลหยุดยิง3คะแนนลงไป
อะไรกันครับเนี่ย
เพตาให้มาด้านบนพลาดโดนตัดได้
คาโล steal มาได้ steal มาแล้วให้ กับอีเชอร์ สะบัดมาให้เพตรายิงลูกนี้ไม่ลง rebound ได้ลูคัสขึ้นหย่อนลงไป
ลูคัสนี่ต้องบอกว่าส่วนสูงเขาดีมากเลยครับ เพตราให้เอามาโปขึ้นลูกนี้ อ้าวฟาวครับน้องโปได้ฟาว แน่มีไฟกระพริบกระพริบนิดนึงนะครับด้านนอกฝนตกหนักมากนะครับ
ฟาวโดยหมายเลข33ครับอีเชอร์ครับ53-61ครับ 54-61 ช่องว่าง7คะแนนเท่านั้นครับตอนนี้ครับสำหรับสยาม Bangkok Storm กับ Siam Hoopers ครับ ขาโลหลุดมาครับลูกนี้ จ่ายมาตรงกลางให้เต็ม วางลงไปครับ
ตินให้มาด้านหน้าครับแล้วไปลูกนี้วางชิวอีกวางซ้ายลงไปครับโอ้โห โอ้ย
มาร์ตี้พาบอลขึ้นไปมา1 2 and 1 เรียบร้อยครับผมส่งออกมาด้านข้างเฟรม มาที่จูเนียร์จูเนียร์ชุด เรียบร้อยครับ2 คะแนน
ฮูเปอร์ลากบอลขึ้นมา cross มาทางซ้าย 1-2 วางซ้ายไม่ได้ครับติดอยู่แล้วตรงนี้โอกาสของสตอมมาแล้วลากขึ้นมา 1-2 วางสวยงามครับ เอาสิครับเกมนี้แฟนสตอมหัวใจม่วงมาครับพวกคุณกลับมาสู่เกมแล้วครับ มาแล้วครับกาดตัวเบอร์หนึ่งของทีมครับคาโร ข้ามมา 1-2 วางขวาหูย
โอ้ บอกแล้ว
โอ้ยหนู
มาที่คาโรคาโรส่งมาที่ ฮูเปอร์ฮูเปอร์ยังไม่ลงนะครับ มาที่อโซเก็บไปครับเรียบร้อยครับปิดจบครับผม
โอ้ ตอนนี้โดนทั้งอโศกทั้งคาโลครับ แล้วฝากมาตรงนี้เซอร์เวียโดน double team เรียบร้อยครับโดนตัดบอลมาแล้วขึ้นมาตินวางซ้ายสวยงามครับเพนี้ ชิลอีกนะครับขออภัยนะครับชิลอีกวางซ้ายสวยงามครับ
ตรงที่มาร์ตี้ออกมาด้านขวา แล้วก็ขึ้นไป1 2 เรียบร้อยครับ
เยี่ยม นี่คือสกอร์ที่ต้องการนะครับลดสกอร์ลงมาก่อนครับมาร์ตี้ควบมา
ลงไป 3 2 ลองหนึ่งทีแล้ว
มาร์ตี้1 stop แล้วว่า ไม่ได้
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับมาร์ตี้
โอ้
เอาแล้วอโศกตัดมาตรงนี้1-2วางนุ่มๆครับ
มาที่เซเวียเซเวียเข้ามาหลุดเดียวเข้ามาเรียบร้อยครับผม
สวยงามครับเซอร์เวียครับลดแต้มลงมาครับ โอ้โหแล้ว full court press เลยครับสตอม
มาร์ตี้ได้เข้ามาตรงกลางเราส่งมาที่เซเวียออกมาข้างนอก เซเวียได้เข้ามาข้างหน้าคนเดียวหลุด
เยี่ยมครับเซอร์เวีย
เรียบร้อยครับผม
หลอกยึกหนึ่งทีก่อนขึ้นวางครับเอาแล้วครับ
ที่เซเวีย จูเนียร์มาสกรีนให้ ยังไม่ได้นะครับมาที่จูเนียร์ มาที่ไนท์น้องไนท์ได้เข้ามาข้างใน แล้วขึ้นเองเรียบร้อยครับผม
โอ้โห ทันวินาทีสุดท้ายครับเชลเอกคืนมาคาโร ตบหัวแบบนี้เรียกสกรีนครับเป็น double screen คาโร stop 3คะแนนกรรมการบอกว่าฟาว3แต้มครับ
โอ้โห
โอ้โหงานช้างครับ แล้วเจ้าตัวแม่นหรือเปล่าครับ เซอร์เวียฟาวไงครับก็เลยเป็นคาโรได้ยิงครับ
เรียบร้อยครับลูกแรกเก็บไป ทางด้านขวานะครับ มาร์ตี้ขึ้นเอง เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยครับ เหลือแค่2คะแนนครับ
ยัง
โดดล้วงไปแล้วเป็นคาโรยกยาวไหมอโศกขึ้นวางเรียบร้อยครับโอ้โห เขาเป็นคู่หูทูท็อปที่เล่นกันรู้ใจมากๆนะครับเอเชียกับคาโร
ใช่ ซาเวียไงซาเวียได้เข้ามาแล้ว ได้ฟาวล์ครับ
โอ้โหนึกว่า and one ครับเพนี้
ถ้าได้ and one นี้
สูสีเลยครับ
เป็นลูกโทษ2ลูกของทางสตอมนะครับ เซเวียเนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเขาเก็บ rebound ได้ดีมากแล้วก็โอเคลูกแรกเก็บไปครับ
ต้องเล่นแล้วครับ shot clock จะหมดแล้วโดนเอเชียล้วงมาเอเชีย
แล้วก็หมดเร็วรถ
1-2 แล้วเซอร์เวียมาตามบล็อกคาโลหยอดเรียบร้อยครับโอ้โห
เซเวียตามมารีบ
ใจคอครับ
สตอมบุกขึ้นมา อันนี้ ส่งไปน้องไนท์น้องไนท์ขึ้นเองเรียบร้อยครับผม
ว้าว สวยงามครับน้องไนท์ครับเพนี้ครับที่ต้องการครับ ไม่มีมุมกลับมาจูเนีย
จูเนียร์ออกมาด้านขวา
ร์สวิงมาตรงนี้น้องไนท์ไหนเข้ากลางไหนเข้ามาสะบัดมาเซอร์เวียโอ้ยไม่ได้แต่ซ้ำลงไปครับ
เอาก็ซ้ำ
เอาครับเหลือ24วิกัน1คะแนนครับสตอมกลับมาได้ครับสุดยอดครับ
จะมีการต่อเวลาหรือเปล่าครับ
มาดูกันตรงนี้ต้องดูครับหนึ่งของลีกอยู่ครับ มาตี้ให้มาที่ไหนไหนขอเข้ากลางไหนสวิงมาตรงนี้เซอร์เวียเข้ามาวางไม่ลงและกลายเป็นโอ้โห เซอร์เวียครับวางไม่ลงครับจบเกมครับ ฮูเปอร์ยังเหนียวยังรักษาความเป็นทีมโนหนึ่งของลีกอยู่ครับไร้พ่ายต่อไปครับ โอ้สุดมันครับคู่แรกก็มันสุดๆแล้วครับ ใครคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่สุดยอดพิมพ์ GG มาครับ จบเกมครับฮูเปอร์ยังรักษาความไร้พ่ายครับชนะ 78-77 ครับสุดยอดครับเกมนี้มันจริงครับ